องค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่น เจโทรกรุงเทพ จัดแคมเปญ Japan Premium Food เพื่อขยายช่องทางการจำหน่ายและเปิดตลาดใหม่ให้กับวัตถุดิบและสินค้าอาหารจากญี่ปุ่นในประเทศไทย โดยจะเน้นการประชาสัมพันธ์เสน่ห์ของวัตถุดิบอาหารจากญี่ปุ่น ผ่านร้านอาหารและร้านค้าปลีกรวม 47 ร้านที่ได้รับการรับรองให้เป็น Japanese Food Supporter โดยร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการจะเสิร์ฟเมนูที่ยังคงรสชาติและเอกลักษณ์ของวัตถุดิบไว้ ส่วนร้านค้าปลีกจะประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อในร้าน นอกจากนี้ยังใช้สื่ออินฟลูเอนเซอร์และโซเชียลมีเดียในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ ขอนแก่น และจังหวัดอื่นๆ เพื่อนำเสนอเสน่ห์ของวัตถุดิบอาหาร โครงการยังมุ่งส่งเสริมการใช้วัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นในเมนูอื่นๆ นอกเหนือจากเมนูอาหารญี่ปุ่น เช่น อาหารไทย อาหารอิตาลี และอาหารจีน เพื่อสร้างความต้องการใหม่สำหรับสินค้าอาหารและอาหารทะเลจากประเทศญี่ปุ่น
はい。今回、昨年のさまざまなキャンペーンを踏まえまして、一つはやはりタイのバンコク以外の地方ですね。それから、日本料理以外のタイ料理や西洋料理、こうした料理でも日本産の食品、食材の、魅力をアピールをしてどんどん使っていただきたいというふうに思っています。
ครับหลักๆสามตัววัตถุประสงค์นะครับเราอยากที่จะขยายตลาดนะครับไปสู่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีพื้นที่อยู่นอกเขตกรุงเทพนะครับแล้วก็ปริมณฑลนะครับรวมทั้งอยากให้ขยายตัววัตถุดิบญี่ปุ่นเนี่ยให้ถูกใช้กับอาหารที่ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นนะครับอย่างเช่นอาหารไทยอาหารฝรั่งเป็นต้นครับผมนะครับนี่ก็เป็น2วัตถุประสงค์หลักครับ
また今日は食材としては牛肉とさつまいもとそれからホタテにフォーカスをしたわけですけれども、特に牛肉につきましては今までよく食べられていた、ロイン系に加えてですね、非ロイン系、あまり知られてない部分につきましても、ぜひその魅力を知っていただければというふうに思っています。
ครับแล้วก็สำหรับตัวนะครับวันนี้วัตถุดิบมีวากิวนะครับมีโฮตาเตะนะครับมีมันหวาน3ตัวมานะครับโดยเฉพาะในตัวของวากิวเนี่ยเราก็อยากจะนะครับเน้นนะครับแนะนำนะครับตัวชิ้นส่วนเนื้อส่วนใหม่ก็คือที่เรียกว่า secondary cut ให้กับทางผู้บริโภคไทยได้รู้จักกันครับผมครับ
はい。はい。まず今まで以上にですね、タイの皆様方に日本食材を知ってもらってですね、例えばレストランとか、スーパーに行った時にですね、昔に比べて、日本産の食品、日本の食材を頻繁に見るようになったなというふうに思ってもらえればいいなというふうに思っています。
ครับ ก็แน่นอนว่ามันเป็นโครงการที่เราอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับทำให้คนไทยเนี่ยได้เรียกว่ารู้จักนะครับแล้วก็ได้รับประทานนะครับตัววัตถุดิบที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับหลากหลายประเภทมากขึ้น เดินไปร้านอาหารไปทานอาหารที่ร้านอาหารหรือเดินไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็รู้สึกว่าพักนี้เนี่ยมันมีวัตถุดิบใหม่ๆเข้ามานะครับหลากหลายประเภทนะครับแล้วก็ เรียกว่าหลากหลายชนิดนะครับมากขึ้นครับผมนะครับก็อยากจะให้ เรียกว่าสัมผัสได้ถึงประสบการณ์นั้นครับผมครับ
それから、昨年、日本からタイへの輸出金額が500億円を超えていたわけですけれども、今年につきましても、ぜひ昨年よりは、多い金額を輸出できればというふうに思っています。
ครับแล้วก็ในเชิงของตัวเลขนะครับมีตัวเลขการส่งออกนะครับวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นจากญี่ปุ่นมาที่ประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมากกว่า 50,000 ล้านเยนนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราต้องตั้งเป้าหมายว่าเราต้องทำยอดให้ได้มากกว่านะครับ 50,000 ล้านเยนที่เราเคยทำได้ในปีที่แล้วครับผมครับ
はい、ぜひ今年もさまざまなキャンペーンをしますので、ぜひ日本産食品のですね、魅力、日本食の美味しさ、そして日本食以外のですね、料理における日本食材の魅力について、皆様方に知っていただき、そして日本食をもっともっと楽しんで味わっていただければというふうに思います。
ครับ ก็ฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางผู้ประกอบการหรือสื่อมวลชนนะครับทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับเราก็อยากจะให้แคมเปญนี้เป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็เป็นที่รับรู้นะครับในหมู่นะครับผู้บริโภคคนไทยมากขึ้นแน่นอนว่านะครับเรื่องของความอร่อยนะครับรสชาตินะครับเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็สำคัญนะครับอยากจะให้นำวัตถุดิบนี้เนี่ยไปใช้กับอาหารประเภทชาติของชาติอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับจะได้นะครับลิ้มลองแล้วก็สนุกนะครับกับการรับประทานนะครับอาหารญี่ปุ่นที่ใช้วัตถุดิบนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับผมครับ